ส่วนเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นความรุนแรงในครอบครัวเช่นเดียวกันแต่ทีนี้สลับกันค่ะกรณีที่แล้วก็คือลูกทำร้ายแม่แต่เนี่ยแม่ทำร้ายลูกสาวเกิดขึ้นที่จังหวัดชุมพรนะคะแม่เนี่ยจับลูกสาวอายุสิบหกปีค่ะขังไว้ในห้องโดยให้เหตุผลว่ากลัวลูกจะออกไปแล้วจะไปทำคุณไสยใส่แฟนใหม่ของตัวเองนะคะและคนที่ได้ยินคนแรกว่าน้องสิบหกปีขอความช่วยเหลือคือเจ้าหน้าที่จดมิเตอร์ไฟฟ้าเขาได้ยินเสียงร้องออกมาจากห้องค่ะเขาก็ตามหาเสียงจนไปอ้าวเสียงออกมาจากห้องนี้แน่ๆเลยและเป็นคำร้องขอความช่วยเหลือค่ะก็เลยไปตามกู้ภัยสมาคมพุทธประทีปหลังสวนให้เข้ามาช่วยนะคะผู้หญิงวัยรุ่นคนนี้ถูกขังอยู่ในห้องแล้วล็อกกุญแจไว้เลยนะล็อกจากด้านนอกร้องผ่านกระจกหน้าต่างออกมาจนคนจดมิเตอร์ได้ยินนะคะพอเปิดเข้าไปค่ะพบว่านางสาวเอเป็นนามสมมุตินะอายุสิบหกปีสภาพคืออิดโรยเลยสวมชุดนอนลายการ์ตูนมีเลือดติดแห้งกรังที่แขนที่ขาพบว่ามีบาดแผลบริเวณสันมือข้างซ้ายจำนวนสองแผลยาวประมาณสองเซนติเมตร
ใช่ อ้อ
ส่วนที่หลังมีร่องรอยฟกช้ำด้วยนะคะเยอะด้วยตรงเนี้ยเจ้าหน้าที่ทำแผลปฐมพยาบาลเบื้องต้นนำตัวส่งโรงพยาบาลหลังสวนค่ะภายในห้องข้าวของกระจัดกระจายเกลื่อนมีเศษกระจกแตกมีเลือดหยดไหลนองเต็มห้องคุณสภาพเป็นแบบนี้ค่ะนางสาวเอเล่าให้หน่วยกู้กู้ภัยฟังบอกว่าแม่แท้ๆค่ะใช้เข็มขัดฟาดหนูใช้กระจกที่อยู่ในห้องน้ำตีจนหนูเจ็บที่มือส่วนสาเหตุมาจากแม่แม่ระแวงว่าเธอจะไปทำคุณไสยทำใส่แฟนใหม่ซึ่งก็ถือว่าเป็นพ่อเลี้ยงนั่นแหละซึ่งเธอยืนยันไม่เคยทำอะไรแบบนั้นและไม่รู้ว่าแม่ไปเอาความคิดนี่มาจากไหนหลังก่อเหตุแม่และพ่อเลี้ยงขนเสื้อผ้าออกจากห้องแล้วก็ล็อกประตูขังเธอเอาไว้เธอจึงร้องขอความช่วยเหลือเป็นจังหวะเดียวกับที่พนักงานจดมิเตอร์ไฟฟ้ามายืนอยู่ที่หน้าห้องพอดีเลยค่ะตำรวจสภ.หลังสวนเปิดเผยว่าหลังเกิดเหตุพูดคุยกับนางสาวเอแล้วนะคะบอกว่าไม่เอาเรื่องแม่หรอกเพราะมีกันแค่สองคนส่วนพ่อแท้ๆเสียชีวิตไปนานแล้วหลังจากออกจากโรงพยาบาลจะย้ายไปพักอาศัยกับเพื่อนส่วนแม่แม่เด็กยังไม่ได้เดินทางมาเข้าพบพนักงานสอบสวนนะคะเพื่อที่จะให้ข้อมูลถึงสาเหตุว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่นะคะจึงทำให้ตอนนี้ไม่ได้เกิดการแจ้งความกล่าวหาใดๆค่ะ